สวัสดีค่ะ มื้อนี้บุ๋มจะพามาตัดใบบักเขือค่ะ ตั้งแต่ซื้ออันนี้ต้นนี้บุ๋มซื้อมาปลูกเด้อค่ะ ตั้งตั้งแต่ปลูกซื้อมาปลูกนี่ ตัดใบไปอยู่ดอกสองเทื่อค่ะ แต่ว่าต้นใหญ่ซ่าซ่านี่ ต้นน้อยๆเพียงเข่านี่ หรือมันเป็นเพราะบุ๋มปลูกใส่กระถางน้อยบ่คะนี่ นี่ อันนี้ซื้อมาปลูกเด้อค่ะ บุ๋มซื้อมาปลูก บุ๋มเห็นหน่วยมันใหญ่มันงามดีแหมนี่แหม หน่วยใหญ่ แต่ก่อนนี่บุ๋มก็ปลูกบักเขืออยู่เดะค่ะ แต่ก่อนนี่ สองสามปีที่แรกปลูกแล้วก็บ่มีผู้กิน บุ๋มก็เลยบ่ได้ปลูกเนาะ เมล็ดก็จักไปไสเบิด พอลูกบอกว่าแม่คือบ่ซื้อบักเขือมาปลูกแหน่ มิ้นมักกินซุปบักเขือว่าซั้น พอได้ยินว่าลูกว่าอั่นมักกินซุปบักเขือก็เลยได้ไปหาซื้อบักเขือมาปลูกไว้นี่ อันนี้บุ๋มก็สิได้เอาพันธุ์มะเขือนี่แหมค่ะ เป็นหน่วยใหญ่ๆแบบนี้ ถ้าแม่นปลูกลงดินนะต้นมันอาจน่าจะใหญ่อยู่เนาะนี่แหม ปลูกลงพื้นดินไหมค่ะนี่บุ๋มบุ๋มปลูกใส่ในกระถางบุ๋มย้านมันตาย เพราะว่าปกติบุ๋มซื้อมาปลูกนี่มันบ่เคยรอดจักเทื่อนอกจากเราสิเก็บเมล็ดพันธุ์เองจั่งซี้แหมค่ะ อันนี้บุ๋มซื้อต้นกล้าเขามานี่ ต้นหนึ่งก็เจ็ดแปดเหรียญอยู่ค่ะ ซื้อมาจากทางร้านเขาขายต้นไม้เนาะ นี่ ซื้อมาจากบันนิ่ง แต่ว่ามันก็หลายหน่วยอยู่เดะนี่หนึ่ง เนี่ยค่ะ เนี่ย หนึ่งหน่วยสองหน่วย สามหน่วยสี่ห้าอยู่เนี่ยหกเจ็ดหน่วยอยู่ค่ะ นี่ ไปนี่เจ็ดหน่วยอยู่ เว้าแล้วก็สิตัดใบมันก่อน บุ๋มไปเห็นนั่นพี่อิ๋วเนาะค่ะ ช่องพี่อิ๋วเพิ่นปลูกบักเขือได้งามงามเดะ ปลูกบักเขือได้งามต้นบักใหญ่เป็นพุ่มเป็นพวงอยู่บ้านอื่นเพิ่นคือปลูกได้ต้นใหญ่ล่ะค่ะ บุ๋มคือปลูกได้ต้นน้อยน้อยหนึ่งเบิ่งแหน่เฮ็ดตะเปาะอยู่ มันเป็นนำพันธุ์มันบ่ มันมีแต่สิสูงขึ้นหรือว่าปลูกใส่ในกระถางใหญ่บ่ กระถางน้อยมันก็ต้นน้อย ใส่กระถางใหญ่มันก็ต้นใหญ่ เอ้า อันนี้คือแอบร่วง อืม นี่คือแอบร่วงเนาะ นี่ มะเขือ มะเขือหยังบ่รู้ผู้ใดรู้ชื่อค่ะ ผมรู้แต่ว่า Warrior Prince Warrior Prince มันคืออิหยังล่ะ The Queen The Queen บ่ บักเขืออิหยังมันหน่วยใหญ่แท้นี่ เอาไว้ท่าซุป ไว้ท่าซุป ไว้ท่าแกง ค่ำแลงมาบ่มีแนวเฮ็ด เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งบักเขือม่วงอีก บักเขือม่วงอยู่ในแปลงผมปลูก ต้นขี้ร้ายขี้ร้ายต้นบ่งามดอกค่ะ นี่ค่ะต้นบักเขือในแปลง บุ๋มเพิ่งแต่มาฟื้นฟูมัน มันร้อนร้อนใบจนพู้นเนี่ยมื้อน่ะค่ะ ใบจนว่าไหม้ว่าอันนี้เบิดเอาโลดพี่น่ะ ใบไหม้ใบร่วงเพิ่งแต่ฟื้นขึ้นมาค่ะต้นนี้ก็จักสิตายแล้วบ่ตายแล้วเป็นเหลืองเหลือง เพิ่งแต่ฟื้นเพิ่งให้หน่วยมานี่ นั่นค่ะเป็นบักเขือม่วง บักเขือม่วงมันเป็นแบบนี้บ่ฮึพี่น้อง มันเป็นพวงๆแบบนี้บ่ค่ะเวลามันเกิดหมาก ผมเคยปลูกปกติมันสิมักเกิดนำแบบนี้ ทีละหน่วยทีละหน่วยเดะ แต่ว่าอันนี้มันคือเป็นพวง บุ๋มปลูกบักเขือยามใดได้เป็นพวงยามนั้น ปีสองปีที่แล้วบุ๋มก็ปลูกบักเขือพวงสีเขียวบักเขือ บักเขือเขียวพวงแหมค่ะมันสิเป็นแบบนี้แหละแต่ว่ามันเป็นสีเขียวเขียว เป็นสีเขียวเขียว ผมพอผมปลูกแล้วมันไม่มีผู้กินผมก็เลยบ่ขยายพันธุ์ต่อ เมล็ดก็จักไปไส บัดนี้ได้ไปหานำหามาปลูก ผู้กินก็ถามอยากกินแม่นยามมันบ่มีเพิ่นอยาก อื้อมันสิตัดใบ ตัดใบออกให้มันโล่งๆเนาะ มันจั่งสิจับหน่วยเนาะ ผมก็ไปหาเคล็ดลับความรู้มาจาก มาจากช่องอื่นๆคือกันล่ะค่ะพี่น้องค่ะ นี่ บักเขือ ตัดใบให้มันมันจั่งติดหน่วยว่าซั่นเพิ่นว่า ก็สิคือบักพริกนั่นล่ะบักเขือบักพริกผล พืชผักกินกินผลเนาะ ตัดใบตัดหยังออกก็ต้องติดหน่วยติดดอก ค่ำแล้ว ภาพก็สิเป็นมืดๆแล้ว นี่ล่ะค่ะเวียกของบุ๋มย่างวนไปวนมา บางลางเทื่อก็สิวนไปหามุมบักพริกค่ะมุมมะเขือผมสิมาปลูกไว้นี่เอาคนละมุม บักพริกบักเขือเดี๋ยวทางนี้ผมก็ปลูกบักพริกคือกันเด้เดี๋ยวบุ๋มพาย่างไปเบิ่งจักคราวก่อน นี่จ้าแปลงนี่ แปลงนี้ผมก็จะเอาลงบักพริกลงบักพริกเป็ดมันออกมากินไหม เป็ดออกมากินน่ะเนี่ยนี่ เป็นแบบนี้เลยมันทำสาวให้ <laughs> แต่ว่าก็แตกมาใหม่อยู่ค่ะนี่ แตกมาใหม่ผมก็ได้ตัด ตัดออก ตัดใบที่โดนกินออกเนาะ มันก็สิเป็นมายอกมาแงกยิกยิกงองอ ใบที่โดนกิน ผมบ่ได้มาเด็ดใบล่างให้ ทางนี้ผมเอาปุ๋ยขี้ไก่เอาขี้ไก่มาใส่แปลงนี่ สายยางมันรั่วผมก็เลยเอาม้วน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 ใส่ในนี้เลยค่ะเวลาเราเปิดน้ำมันก็สิได้ฉีดพ่นซุมนี้พร้อมเสียดายน้ำ ในคลิปนี้บุ๋มมาส่ำนี้ล่ะค่ะมาสั้นๆมื้อละนิดละหน่อยยามว่างเนาะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อค่ะขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์เด้อค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ